พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ BIBLE Story กับศาสนาจารย์มนุนศักดิ์กมลมาตยกุล
ที่มีการฟื้นฟูใหญ่เกิดขึ้นที่มือที่สมาเรียนะ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ เปโตรยอนก็ไปที่นั่นเพื่อจะไปเยี่ยมแล้วก็ไปดูซิว่ามันเป็นยังไงและไปไปอธิษฐานเพื่อให้เขารับพระวิญญาณบริสุทธิ์หลังจากนั้นก็อยู่ที่นั่นเพื่อจะเทศนาสั่งสอน และหลังจากนั้น ก็เดินทางกลับนะ ระหว่างทางก็ ให้ดูแผนที่นะครับ ระหว่างทางนี่ก็ นี่นะครับสมาเรียที่มีฟื้นฟู เดินทางลงมาเรื่อยๆนะครับถึง เยรูซาเล็มนะระหว่างทางก็ประกาศข่าวประเสริฐนะ กับพวกสมาเรียนะฮะอันนี้มันข่าวประเสริฐก็กระจายไปที่สมาเรียนะขอบคุณพระเจ้า หลังจากนั้นเรื่องราวก็บันทึกว่าฟิลิปเนี่ยซึ่งก็อยู่ที่สมาเรียและกำลังฟื้นฟู โอ้กำลังเกิดผลมากมายเลยนะครับแต่ในสุด พระเจ้าก็สั่งนะครับ ให้ฟิลิปเนี่ยนะ เดินทางนะครับ โดยใช้พระเจ้าใช้ทูตสวรรค์มา สั่งฟิลิปว่าให้เดินทาง นะ ไม่รู้เขาเดินทางยังไงนะครับแต่อาจจะเป็นการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับมาปรากฏ ที่ระหว่างทางนี่คือเยรูซาเล็มนี่คือข้างล่างนี่คือกาซานะครับฉนวนกาซา ระหว่างทางเยรูซาเล็มไปที่กาซานะครับเพราะฉะนั้นก็คืออยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเยรูซาเล็ม นะเป็นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับ แล้ว จากนี่มานี่นี่ระยะทางไกลมากนะครับ แต่ว่าพระคัมภีร์บันทึกว่า ฟิลิปก็เดินก็มาแล้วก็พบรถม้า คันหนึ่งนะครับกำลังเดินทางในเส้นทางเยรูซาเล็มไปที่ฉนวนกาซานะ แล้วก็ พระเจ้าก็ตรัสนะ ว่าให้เข้าไปใกล้รถม้านะ คันนั้น ฟิลิปนี่นะครับ เป็นคนเป็นแบบอย่างที่ดีให้เราได้เห็นว่าเขาพร้อมจะเชื่อฟัง จริงๆแล้ว เขาคงไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าต้องให้เขาทิ้ง ไอ้จุดเมืองที่กำลังมีการฟื้นฟูคนเชื่อมากมายต่างๆเนี่ยทิ้งเอาไว้แล้วก็เดินทางมาที่เปลี่ยวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเจออะไรและมันมีอะไรที่พระเจ้าจะให้เขาทำแต่เขายินดีเชื่อฟังแล้วเข้ามาก็เจอรถม้าปรากฏว่าบนรถม้าคันนั้น ก็มีขันที ชาวเอธิโอเปีย นะ ชาวที่เอธิโอเปียเนี่ย เขา เอ่อ กำลัง นั่งอยู่บนรถม้านะครับ แล้วก็อ่าน พระธรรมอิสยาห์ นะครับอ่านออกเสียงดังเลยนะครับพระธรรมอิสยาห์ ขันทีคนนี้มีตำแหน่งสูงมาก เป็นนายคลังหรือเป็นผู้กุมบัญชีของพระราชินีคานดาสีของเอธิโอเปียนะครับเพราะฉะนั้นเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ที่มีตำแหน่งสูงมากและเป็นคนที่มีใจศรัทธาในพระเจ้าเขาเดินทางมาที่เยรูซาเล็มเพื่อจะร่วมในเทศกาลเพนเทคอสต์ นะนมัสการพระเจ้าและเมื่อจบเทศกาลแล้วเขาก็เดินทางกลับ ระหว่างเดินทางกลับนี่เขาก็อ่านพระคัมภีร์ อิสยาห์ การที่ขันทีคนนี้มีพระคัมภีร์อิสยาห์เป็นส่วนตัวเนี่ยแสดงว่าเขาร่ำรวยมาก เพราะการมี พระคัมภีร์ที่เป็นม้วนนะครับไม่ใช่เป็นเล่มเป็นม้วนเนี่ย แสดงว่าต้องมีฐานะรวยมากถึงจะมีพระคัมภีร์ เนื่องจากว่า สมัยนั้นไม่มีเครื่องพิมพ์นะครับพี่น้อง ต้อง จ้างคนให้คัดลอกนะเขาเรียกอาชีพธรรมาจารย์ คัดลอกนะครับพระคัมภีร์ เพราะฉะนั้น ม้วนหนึ่งเนี่ย ราคาเป็นหมื่นเลยนะครับเป็นหมื่น เพราะเขาจะคัดลอกกว่าจะเสร็จนี่นะครับ ใช้เวลานานมากนะเพราะฉะนั้นการมีสมบัติส่วนตัวคือพระคัมภีร์เนี่ยเป็นอะไรที่ที่แพงมาก และก็ พระเจ้าก็เร้าใจ ฟิลิปให้วิ่งเข้าไปนะ ใกล้รถม้า พี่น้องลองคิดดูนะครับคนวิ่งแข่งกับม้าเนี่ย แสดงว่าฟิลิปเนี่ยได้รับการเสริมกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ก็เลยสามารถวิ่งนะครับ วิ่ง ไปทันได้นะครับในขณะที่รถม้า กำลังควบไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นจังหวะเวลาที่ เหมาะสมมากเลยนะครับ ที่พระเจ้าทรงกำหนดเพราะว่าขันทีกำลังอ่านอิสยาห์บทที่ห้าสิบสาม ข้อเจ็ดข้อแปด ที่เป็นคำพยากรณ์เล็งถึงพระมาสีหาที่ทนทุกข์ ก็อ่านเสร็จฟิลิปก็เข้าไปใกล้ แล้วก็ถามขันทีว่าที่อ่านนี่เข้าใจไหม ขันทีก็ตอบว่าถ้าไม่มีใครอธิบายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ผู้เผยชนะอิสยาห์เนี่ยกำลังพูดถึงตัวเองหรือพูดถึงใคร นี่คือโอกาสนะที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมฟิลิปก็เลยเริ่มอธิบาย นะความหมายของอิสยาห์ บทที่ห้าสิบสามแล้วก็ชี้ไปที่พระเยซูคริสต์เจ้า และให้รู้ว่าพระเยซูคริสต์คือผู้ที่พระธรรมอิสยาห์ได้พูดถึงนะครับ และอธิบายประกาศข่าวประเสริฐนะ จนกระทั่งในที่สุดขันทีก็กลับใจใหม่เชื่อ เชื่อในข่าวประเสริฐต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า หลังจากนั้นขันทีก็เลยถามว่าเนี่ยพอดีรถม้าผ่านไปที่หนึ่งที่มี มีแหล่งน้ำนะครับมีแหล่งน้ำอยู่นะเหมือนกับเป็นเป็นบึงเป็นสระ ก็เลยหยุดรถม้าแล้วบอกว่า มีอะไรขัดข้องไหมอยากจะรับบัพติศมาเลยนะเพื่อจะได้เข้าส่วนในพระเยซูคริสต์เจ้า ฟิลิปบอกไม่มีไม่มีปัญหาถ้าเชื่อจริงๆก็รับได้เลยก็เลยพาขันที ลงจากรถม้าแล้วก็ลงไปในสระน้ำแล้วก็ รับบัพติศมาในน้ำนะครับโดยฟิลิปเป็นผู้ให้ บัพติศมาแก่ขันที ขันทีนี้ก็เดินทางกลับไปที่เอธิโอเปีย แล้วตามตำนานอันนี้ตามตำนานนะครับ ขันทีนี่แหละเป็นผู้ที่นำข่าวประเสริฐไปประกาศที่เอธิโอเปีย และทำให้เกิดคริสตจักรในเอธิโอเปีย ซึ่งมีความเก่าแก่เขาบอกมีความเก่าแก่นะครับ ประมาณ สองพัน กว่าปีนะครับประมาณ สองพัน ปี ก็คือย้อนกลับไปถึงสมัยของกิจการเลยเขาก็เลยสันนิษฐานว่าคริสตจักรนี้นะครับ เกิดจากขันทีคนนี้ ที่รับเชื่อพระเยซูแล้วก็นำข่าวประเสริฐไปประกาศ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าแม้จะเป็นเพียงแค่คนคนเดียว แต่เป็นกุญแจสำคัญที่พระเจ้าต้องใช้ผู้ประกาศฟิลิป จากสมาเรีย เดินทางมาในที่เปี่ยวเพื่อจะมาเจอเพียงคนคนเดียว แต่เราหารู้ไหมว่าคนคนนี้แหละเป็นกุญแจสำคัญที่นำข่าวประเสริฐไปประกาศให้กับคนทั้งประเทศเอธิโอเปียได้รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็รับเชื่อและเกิดคริสตจักรขึ้นที่เอธิโอเปีย นี่เพียงคนคนเดียวนะครับ แล้วก็สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าคนคนหนึ่งยอมเชื่อฟัง พระเจ้านะครับคือฟิลิปและเมื่อขึ้นจากน้ำแล้วพระมีบันทึกว่าขันทีก็ไม่ได้เห็นฟิลิปอีกเลยฟิลิปก็หายตัวไป ไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วไปโผล่ที่เมือง อาโซทัส อาโซทัสอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ บริเวณนี้นะครับในในแผนที่นะฮะ คืออยู่ระหว่างกาซานะครับ กาซากับ จัฟฟานะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเมืองอัชโดด เป็นเมืองนี้ คือจากนี่ก็โผล่ปุ๊บมาอยู่นี่เลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆเดินทางขึ้นเหนือไปนะครับ ไปจนกระทั่งถึงเมืองซีซาเรียอย่างนี้นะครับ เป็นเมืองหลักเมืองใหญ่ แล้วก็ ดูเหมือนว่าฟิลิปนะ จะปักหลักอยู่ที่เมืองซีซาเรียมีครอบครัวแล้วก็มีลูกสาวนะ พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าในกิจการบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อแปดว่า ในตอนนั้นเนี่ยเปาโลก็มาพักนะอยู่ที่บ้านของฟิลิปแล้วก็มีลูกสาวพรหมจารีอยู่สามคนเป็นผู้เผยพระวจนะด้วยนะครับอยู่ที่ ซีซาเรียนะครับอันนี้ก็ ก็จบเรื่องราวที่เกี่ยวกับฟิลิปนะ และหลังจากนั้น พระคัมภีร์ก็พูดถึงนะ เรื่องราวของ ซาโล นะ ซาโลเนี่ย ในบทที่เก้านี้นะครับพูดถึงซาโลกลับใจ ที่เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ อีก ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะซาโลนั้นเป็นบุคคลที่พิเศษมากนะครับ ที่พระเจ้าทรงเลือกเขาไว้แต่เขาไม่รู้ตัวนะครับ เขา ซาโลคนนี้นะครับเขาเกิดในครอบครัวยิว ที่เคร่งครัด ไม่ได้เกิดในอิสราเอลนะครับเขาเป็นยิวโพ้นทะเล เกิดที่เมืองทาซัสนะครับ เมืองทาซัสเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ อยู่นี่คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอยู่ตรงมุมตะวันออกเฉียงเหนือของเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเมืองทาซัสเป็นเมืองเป็นเมืองท่าที่สำคัญอันหนึ่งนะครับเป็นเมืองหลักในอาณาจักรโรมันนะครับทาซัส เมืองนี้อยู่ในแคว้นซิลิเซีย นี่คือไซปรัสนะครับเกาะไซปรัสเป็นบ้านเกิดของบาราบัสนะครับ นี่เมืองอันติโอกนะ ทาซัสอยู่ที่นี่ เป็นเมืองที่มีมหาวิทยาลัย นะที่มีชื่อเสียงในสาขาวิชาปรัชญา นะพวกกรีกนี่ชอบปรัชญา แล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องของ เอ่อการแพทย์นะครับ การรักษาโรคนะเมืองทาซัสเป็นเมืองที่มีการศึกษามีมหาวิทยาลัยนะเป็นเมืองหลักที่สำคัญ แล้วก็ ประชาชนที่เกิดเมืองนี้จะได้สิทธิ์อันหนึ่งคือได้สิทธิ์เป็นพลเมือง ของอาณาจักรโรม เพราะฉะนั้นซาโลเกิดที่เมืองนี้เขาก็เลยได้รับสิทธิ์เป็นพลเมืองของอาณาจักรโรมโดยกำเนิดนะครับเขาเกิดในครอบครัวยิวที่เคร่งครัด นะเป็นฟาริสี เพราะฉะนั้นเมื่อเขาอายุสิบสองเนี่ย คุณพ่อของเขาก็ส่งเขาเนี่ยมาที่เยรูซาเล็ม มาเรียนพระคัมภีร์นะเรียนพระคัมภีร์เพื่อจะปฏิบัติพระเจ้า เขาก็เรียนพระคัมภีร์กับอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเวลานั้นคือกามาเรียนนะครับในเยรูซาเล็มนะเพราะฉะนั้นเขาคุ้นเคย กับ เยรูซาเล็มมาก และก็ ซาโลเป็นคนสองวัฒนธรรมนะครับคือวัฒนธรรมของยิว กับวัฒนธรรมของกรีก เพราะว่าที่นี่เป็นดินแดนที่เขาเรียกโอ ไอโอเนียนี่นะครับหรือเอเชียไมเนอร์ พวกกรีกนี่จะกระจายอยู่แถวนี้เต็มไปหมดนะครับเมืองต่างๆเนี่ย แล้วก็เมืองทั้งทาซัสด้วยเพราะยิว ที่นี่จะเป็นยิวที่คุ้นเคยสองวัฒนธรรมนะครับของกรีก กับของยิว และเมื่อเขามาอยู่เยรูซาเล็มเนี่ย เขาก็รู้วัฒนธรรมของชาวยิวเป็นอย่างดี นะครับ แล้วก็ เขา ซาโลนี่เขาเกิดประมาณคศห้า คศห้า นั่นหมายถึงว่าตอนที่ซาโลเกิดเนี่ยพระเยซูเนี่ย อายุประมาณสิบ สิบขวบ ซาโลก็เกิดเพราะซาโลเนี่ยห่างจากพระเยซูประมาณสิบปีนะอายุของเขาเนี่ยนะเขาก็มาอยู่เยรูซาเล็มเพราะฉะนั้นตอนที่พระเยซูถูกตรึงนะ ที่เยรูซาเล็มเนี่ย ตอนนั้นซาโลก็คงเป็นเป็นวัยรุ่นนะครับเป็นวัยรุ่นนะเป็นหนุ่มน้อยนะ คงจะได้พอทราบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับในเยรูซาเล็มแล้วก็ เขา เอ่อ เป็นฟาริสีที่เคร่งครัดมาก และก็เอาจริงเอาจังในการปฏิบัติพระเจ้านะครับเขาทุ่มเทเคร่งครัดพระบัญญัตินะ เขา ข่มเหงคริสตจักรเนี่ย ก็เพราะว่าเขากำลังปฏิบัติพระเจ้า เรื่องนี้เรารู้ได้ยังไง เรารู้ก็เพราะว่าซาโล เล่าเรื่องของตัวเองนะครับ ในกาลาเทียนะ บทที่หนึ่งนะ เขาเล่าเรื่องของเขา ให้เราฟังนะครับ ในกาลาเทียบทที่หนึ่งเนี่ยข้อที่สิบสามบอกว่าเพราะท่านได้ยินถึงชีวิตในหนหลังข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้ายังอยู่ในลัทธิยิวแล้วว่าข้าพเจ้าได้ข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้าอย่างร้ายแรงเหลือเกิน และพยายามจะทำลายเสียอันนี้เราก็อ่านมาเราก็รู้เรื่องแล้วในกิจการ และเมื่อข้าพเจ้ายังอยู่ในลัทธิยิวนั้นข้าพเจ้าได้ก้าวหน้าเกินกว่าเพื่อนหลายคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ตอนที่ ซาโลข่มเหงคริสตจักรเนี่ยเขาอายุประมาณสามสิบ อายุประมาณสามสิบนะ กำลังกำลังโอ้เป็น ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับ แล้วก็บอกรุ่นเดียวกับเขาเนี่ย เนี่ยเพราะว่าเขาเรียนกันเป็นชั้นเป็นคลาสคลาสนะครับในคลาสของเขาเนี่ย ซาโลเด่นที่สุดเขามีบุคลิกความเป็นผู้นำ และมีความร้อนรนกระตือร้นมากเพราะฉะนั้นพวกที่ลุมขว้างสเตเฟนเนี่ยอาจจะเป็น กลุ่มของซาโลนี่แหละโดยมีซาโลเป็นหัวโจกเป็นหัวหน้าที่คุมการข่มเหงโดยไม่ต้องลงมือเองเพียงแต่เฝ้าเสื้อผ้าเท่านั้นนะ แล้วก็บอกว่าเพราะเหตุที่ข้าพเจ้ามีหัวรุนแรงยิ่งกว่าเขาในเรื่องขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า นี่คือซาโล ซาโลผู้ที่ดูเดือดมากเลยนะครับในการ ข่มเหงคริสตจักร เพราะว่าในสายตาของซาโลเนี่ย ทุกคนที่เชื่อ ในพระเยซู ตอนนั้นเขาถือเขาเรียกว่าพวกที่ถือทางนั้น ยังไม่เรียกว่า เอ่อคริสเตียนจริงๆคริสเตียนเนี่ยพวกยิวเรียก คนต่างชาติที่เชื่อพระเยซูว่าคริสเตียนเนี่ยที่เมืองอันทิโอกแต่ยิวด้วยกันเนี่ยเขาไม่เรียกว่าคริสเตียนเขาเรียกว่าผู้ถือทางนั้น หรืออีกชื่อหนึ่งคือพวกนาซารีนเพราะพระเยซูเป็นชาวนาซาเรต พวกนาซารีนคือไปติดตามชาวนาซารีน หรืออีกชื่อหนึ่งที่ เอ่อเขาเรียกกันมากมายคือผู้ถือทางนั้น เพราะพระเยซูตรัสว่าพระองค์เป็นทางนั้น แต่ผู้ถือทางนั้น ซาโลเห็นว่าพวกนี้ที่ถือทางนั้นเป็นอันตรายต่อลัทธิยิวเป็นอันตรายต่อศาสนายูดาห์ของเขานี่คือลัทธิเทียมเท็จ นี่คือลัทธิที่มีมาใหม่ แล้วคนก็เชื่อกันเป็นหมื่นเชื่อกันอย่างรวดเร็ว เขาก็เลยเป็นห่วงว่า บัญญัติ ประเพณีปฏิบัติของยิวที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนับเป็นพันพันปีเนี่ย จะถูกพวกลัทธิใหม่เนี่ยผู้ถือทางนั้นเนี่ยกลืนกินไปหมดเลยและเปลี่ยนขนบธรรมเนียมประเพณีที่ยึดถือกันมาหลายชั่วอายุคนให้ถูกกลืนหายไปเพราะฉะนั้น ซาโลบอกไม่ยอมเขาจะต้องปกป้องเพราะฉะนั้นเขาเลยลุกขึ้นมาแล้วก็ข่มเหงอย่างหนัก ในขณะที่เขาข่มเหงพวกคริสเตียนอย่างหนักนั่นเองเขาคิดว่าเขากำลังปฏิบัติพระเจ้า เขากำลังทำสิ่งที่ดีงามให้กับพระเจ้าของเขา นี่คือนี่คือความเข้าใจด้วยความสุจริตใจของซาโลจริงๆเพราะฉะนั้นเขาเลยข่มเหงอย่างหนักและเมื่อเขาข่มเหงจนกระทั่งคริสเตียนเนี่ยเรียกว่าจากหลายหมื่นคนเนี่ย ผมว่าลดลงไปเวลานั้นคริสเตียนในเยรูซาเล็มเนี่ยคงจะเหลือ แค่เป็นพันเท่านั้นเองนะครับ อาจจะพันหนึ่งหรืออาจจะไม่ถึงพัน ก็คือเหลือแต่พวกอัครทูต แล้วก็เพื่อพวกที่ อยู่คอยรับใช้อัครทูตเพียงไม่มากนะครับ จากเป็น สองหมื่น สามหมื่น เนี่ย จนกระทั่งล่อยหลอแทบจะไม่มี เหลือแต่พวกผู้นำหลักซึ่งซาโลก็ไม่อยากจะไปแตะต้องคนเหล่านั้นประเดี๋ยวจะมีการลุกฮือกันเกิดขึ้น พอข่มเหงจนดูเหมือนว่ามันล่อยหลอลงไปแล้วก็ได้ข่าวว่าที่เมืองดามัสกัสซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรซีเรีย นะ ซึ่งห่างไปจากเยรูซาเล็มเนี่ยสองร้อยสี่สิบกิโล คือระยะทางก็ประมาณกรุงเทพโคราชนะ เป็นอีกประเทศหนึ่งเลยนะครับออกไปนอกประเทศเลยบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีเป็นชุมชนยิวใหญ่นะครับที่นั่นมีธรรมศาลาใหญ่มากนะครับที่ดามัสกัสเพราะว่าดามัสกัสเป็นศูนย์กลางการค้าและคนยิวอยู่ที่นั่นเยอะ และพวกที่ถือทางนั้นก็ไปหนีไปอยู่กองกันอยู่ที่นั่นเยอะมากซาโลก็เลยไปขอหนังสือรับรอง ขอหนังสือมอบอำนาจจากมหาปุโรหิต เพื่อจะไป มอบให้กับนายธรรมศาลา ที่ดูแลชุมชนยิวอยู่ที่ดามัสกัสเพื่อจะได้อำนาจจากปุโรหิตเนี่ยไปจับ พวกที่เชื่อพระเยซูเนี่ยเอากลับมาที่เยรูซาเล็มมา ลงโทษมาติดคุก เนี่ยลองดูเนี่ยนี่คือใจร้อนรนของ เอ่อซาโลนะครับข่มเหงจน แทบจะไม่เหลือในเยรูซาเล็มแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่หนำใจนะยังปราบไม่ได้หมดพอได้ข่าวว่าที่ดามัสกัสมีเยอะ ตามไปลุยเลยนะครับเพื่อจะไปจับพวกนั้นน่ะมาติดคุกให้หมดจะต้องกวาดล้างทำลาย นี่คือ เอ่อซาโลนะครับร้ายกาจมาก
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ BibleStory กับศาสนาจารย์มนุนศักดิ์กมลมาตยกุล